เนี่ยอะไรเนี่ยคลิกเหรอ เดี๋ยวให้เขาเขาคลิกแทนเนาะ สวัสดีครับ ขออนุญาตในนามของบริษัท พี ที Global Chemical หรือ PTTGC นะครับ ขออนุญาตเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ในการทำเกี่ยวเรื่อง Bio Circular ของบริษัทด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่อง Bio คืออะไร Circular Economy คืออะไร Green คืออะไรเนี่ย ขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าธุรกิจของ PTTGC ซึ่งเป็นบริษัท flagship ในกลุ่มปตททำหน้าที่เกี่ยวเรื่องปิโตรเคมีเนี่ยมันคืออะไรนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ค่อยคุ้นชินกับคำว่าปิโตรเคมีนะครับ ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ ขอเชิญสไลด์ถัดไปเลยครับ ในส่วนของ petrochemical industry ถ้าเรามองให้มันใกล้ตัวเราที่สุด ขออธิบายง่าย ๆ เลย มันก็คือ พลาสติก มันก็คือ material ต่าง ๆ ที่ทำจากพลาสติกนะครับ จริง ๆ แล้วปิโตรเคมีเนี่ยมันกว้างกว่านั้น แต่ให้ใกล้ตัวพวกเราทุกคนง่าย ๆ คือพลาสติก นี่พลาสติกเองจริง ๆ แล้วถ้าเรามองในรูปที่โชว์เนี่ยนะครับทางด้านขวามือสุดเนี่ยจะมีพลาสติกอยู่หลายประเภทเลย จริง ๆ มันไม่ใช่เป็นแค่โพลีเอทิลีน โพลีโพรพิลีน โพลีสไตรรีน หรือ พี อี ที ขวดน้ำเท่านั้น จะมีพลาสติกหลายประเภทต่างๆนะครับใช้ในแอปพลิเคชันต่างๆ ตามแนวนอนที่เราโชว์ไป ไม่จะเป็นส่วนที่เราใช้มากที่สุดคือ packaging นะครับทุกวันเนี่ยตื่นมาเข้าไปสู่ ร้านสะดวกซื้อสิ่งที่รอบตัวเราในร้านสะดวกซื้อมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นผลิตภัณฑ์จากพลาสติก โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาพวก packaging ต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามนอกเหนือจาก packaging แล้วเนี่ยพลาสติกยังเอาไปทำได้อะไรได้อีกหลายอย่างนะครับเข้าสู่หลาย industry นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน automotive นะครับบรรดาพวกอุปกรณ์ส่วนประกอบของรถยนต์ ทางด้าน อี แอนด์ อี นั่นคืออิเล็กทรอนิกส์หรือ Electrical บรรดาเครื่องใช้วัสดุไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับทางด้าน construction material เอาเป็นทำเป็นท่อ insulation หรือไอตัวฉนวนความร้อนต่างๆนะครับ Home and Personal Care นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของสารที่อยู่ใน Home and Personal Care ทั้งหลาย หรือคอนเทนเนอร์ของ Home and Personal Care ก็เป็นส่วนหนึ่งของปิโตรเคมี และสุดท้ายนะครับส่วนที่มีความสำคัญต่อเราในอนาคตข้างหน้าและปัจจุบันก็คือเรื่องการเพาะปลูก เพราะเราเชื่อว่าโลกร้อนอะไรต่างๆเนี่ยต่อไปข้างหน้า productivity ของการผลิตอาหารจากเกษตรกรรมเนี่ยน่าจะน้อยลงและน่าช่วยได้จากเทคโนโลยีของพลาสติกนะครับปัญหามันก็คือว่า จริง ๆ แล้วพลาสติกเนี่ย คุณสมบัติค่อนข้างเหมาะสม เนื่องจากเขาสามารถขึ้นรูปได้ง่าย มีราคาถูกนะครับกระบวนการผลิตเนี่ยได้รับการรับรอง แล้วก็จริง ๆ แล้วเราปล่อยมลภาวะออกมาน้อยที่สุดเนื่องจากโดน control แต่ข้อคุณสมบัติข้อดีข้อหนึ่งคือพลาสติกมีอายุใช้งานยืนนานมาก หลายๆคนเคยพูดถึงว่าพลาสติกเนี่ยถ้าปล่อยทิ้งไว้ตามธรรมชาติ ปล่อยเขาย่อยสลายไปเนี่ยใช้เวลา สี่ร้อย ปีกว่าจะย่อยสลายไปตามธรรมชาติ ปัญหาคือเราเองเราได้มีการใช้พลาสติกสมกับคุณสมบัติของเขาหรือไม่ เราใช้พลาสติกเนี่ยฟุ่มเฟือยเกินไปหรือไม่ นะฮะแล้วที่สำคัญคือเมื่อใช้ฟุ่มเฟือยแล้วเนี่ยหลังจากใช้แล้ว เราได้มีการดูแลทิ้งเขาเก็บเขาอย่างดีหรือไม่จนกระทั่งไม่ก่อให้เกิดปัญหาของขยะอย่างทุกวันนี้ เคยได้ยินไหมครับ ประเทศไทย มีสถิติติดอันดับโลกนะครับ อันดับ หก ของโลกเรื่องขยะทะเล จริงๆแล้วขยะทะเลซึ่งส่วนใหญ่เป็นขยะพลาสติกเนี่ย ไม่ได้เป็นขยะที่เราทิ้งไปในทะเล แต่จริงๆแล้วขยะทะเลมาจากขยะบกเราเนี่ยแหละครับ ที่เราทิ้งไว้ไม่ดี ทิ้งไว้ไม่ได้การดูแลเขาดี เมื่อทิ้งไม่ดี ฝนตก พลาสติกก็จะไหลไปตามน้ำ น้ำไหลลงไปที่ลำคลอง ลำคลองไหลลงทะเล สุดท้ายกลายเป็นขยะทะเลอยู่ดี ปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้สิ่งที่สร้างมาให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนกับคนทั่วไปเนี่ยกลายเป็นปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่ง พี ที จี ซี เองเนี่ยในฐานะเป็นผู้นำทางด้านการผลิตผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมี โดยเฉพาะยิ่งพลาสติก เราตระหนักดีนะครับว่าจริงๆแล้วอาจจะต้องมีการดำเนินการอย่างแข็งแรง ในการที่ดูแลดูแลเกี่ยวเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือปัญหาขยะพลาสติกตรงนี้นะครับ โดย จี ซี เอง ก็ได้นำ โทษนะครับหลักการของ Circular Economies เข้ามาใช้ ซึ่งหลักการของ Circular Economy ทั่วๆไป มันเริ่มมาจากการต้องทำธุรกิจยังไงก็ได้ ให้มีความยั่งยืนหรือ sustainability ซึ่งความยั่งยืนหรือ sustainability ประกอบด้วย สอง ตัวคือ สอง อี และ หนึ่ง S ในการทำธุรกิจเนี่ยมันต้อง E ต้อง economics อยู่แล้วนะครับ E อีกตัวหนึ่งตัวที่สองก็คือต้องดูแลสิ่งแวดล้อมหรือ environment และ S อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่อง society แล้วจับ E N Y environment มารวมกับ society ด้วยกัน เป็นสิ่งที่ พี ที จี ซี ต้องทำหน้าที่เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมโดยใช้คอนเซปต์ของ circular economy คำว่า circular economy ก็คือมันก็คือหมุนวนหมุนวนไม่ได้ใช้ของครั้งเดียวแล้วทิ้ง พยายามใช้สินค้าให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับตามหลักของ circular economy ก็คือหลังจากผลิตออกมาแล้ว ส่งไปแล้ว distribute แล้วใช้แล้วเนี่ย ถ้าใช้แล้วมันยังไม่เสียหาย ก็ส่งกลับไป service กลับมาใช้ซ้ำ แล้วใช้ต่อไปเรื่อยๆ มันเริ่มจะพังแล้ว ก็ไป refurbish มัน กลับให้มันคืนสู่สภาพเดิม แล้วใช้ต่อไปอีก ถ้า refurbish แล้วเริ่มทำไม่ได้แล้วก็แยกส่วน เอาไปทำเป็น parts หรือถ้าเกิดแยกส่วนเสร็จแล้วไม่สามารถเอากลับมาใช้ต่อใหม่ได้ก็ recycle มันเพื่อให้มันเกิดเป็นตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาคอนเซ็ปต์พวกนี้แหละครับคือที่เราพยายามทำอยู่ ดังนั้น คำว่า Circular Economy ในส่วนของ พี ที ที จี ซี จริงๆแล้วนั่นคือเราพยายามจะใช้หลัก สาม อาร์ เนี่ย Reduce Reuse Recycle เข้ามาจับ Reduce Reuse มันชัดเจนอยู่แล้วล่ะว่าลดการใช้ Reuse ใช้ซ้ำแต่สาระสำคัญที่สุดของไอ้ตัว สาม อาร์ นี่คือ Recycle นะครับเราพยายาม connecting loop ของ Recycle ตั้งแต่ต้นทางไปถึงปลายทาง ถ้าเราดูรูปนี้จะพบว่าในของ จี ซี เอง loop ไอ้ตัวการทำเรื่อง Recycle หรือ Circular Economy เนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ต้นทางของที่ใช้แล้วนะครับจนกระทั่งถึงจากของที่ใช้แล้ว เราจะเก็บรวบรวมมันยังไง เราจะขนส่งมันยังไงนะครับกระบวนการที่เรียกว่า Recycle นี่ไม่ยากหรอกครับ เพราะเรามีมีเรามีเทคโนโลยี Mechanical Recycle เนี่ยไม่ยากเทคโนโลยีมีนะครับส่วน Chemical Recycle เนี่ยมันเป็นเรื่องที่กำลังพัฒนาเทคโนโลยีกันอยู่นั่นคือเอาเอาของที่เป็นพลาสติกที่มันสกปรกมากๆ เอาไป Recycle Mechanical Recycle ไม่ได้ เอาไปทำหมุนวนกลับให้มันกลายเป็นวัสดุต้นทาง หรือกลับกลายเป็นน้ำมัน หรือเป็น raw material ปิโตรเคมีอีกครั้งหนึ่งนะครับและส่วนสุดท้ายก็คือทำยังไงถึงจะเอาผลิตภัณฑ์ที่ได้จาก Recycle ไปใช้ นี่คือสิ่งที่ทางบริษัท พี ที จี ซี ทำอยู่ แต่ท่านรู้ไหมครับ ในกระบวนการทั้งหมดเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแยกขยะ การเก็บรวบรวมการขนส่ง การรีไซเคิลหรือการเอาไปใช้สุดท้ายเนี่ยขั้นตอนไหนยากที่สุด ที่ยากที่สุดคือการเก็บรวบรวมขยะครับ เรื่อง collections วันนี้พวกเราลองคิดดู คือเราพยายามเรามีโรงโรงโรงรีไซเคิลสิ่งที่เรากังวลมากที่สุดคือเราจะหาขยะพลาสติกเข้ามาป้อนโรงงานเราได้อย่างไรนะครับ ขยะพลาสติกต่างๆ เหล่านี้เนี่ยคำถามแรก ๆ ก็คือว่าเราไปตามที่ต่างๆ เราจะพบว่ามันมีที่แยกขยะเนาะมีถังสำหรับแยกขยะ ท่านเคยสังเกตไหมแต่ละที่เนี่ยช่องไม่เท่ากันหรอก บางที่ก็สามช่อง บางที่ก็สี่ช่อง บางที่ผมไปดูมีห้าช่อง และที่สำคัญตรงนั้นก็คือว่าบางที่สามช่องเหมือนกัน แต่แยกไม่เหมือนกันคำถามเราเนี่ยเราจะสร้างให้เป็นมาตรฐานได้อย่างไร ถ้าเราจะเอาสามช่องก็ควรจะเป็นสามช่องทั้งหมดแล้วก็แบ่งให้เหมือนกันเพื่ออะไร เพื่อผู้ใช้ผู้แยกขยะจะได้สามารถแยกได้ถูกต้องนะครับ อีกส่วนหนึ่งพอแยกได้ถูกต้องแล้วสังเกตต่อไหมครับว่าไอ้ถุงที่เราใช้แยกตามแต่ละช่องต่างๆเนี่ยมันสีเดียวกันหรือต่างสีกัน ถ้ามันสีเดียวกันต่อให้แยกข้างบนถูก ข้างล่างก็ยังเหมือนกันอยู่ดีอยู่ดีอยู่ดี นะคนแยกขยะคนเก็บขยะถึงเวลาไม่รู้ก็ต้องเปิดเปิดแล้วมีโอกาสที่เอาไปกองรวมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนั้นการ segregate การแยกก็ไม่เกิดประสิทธิภาพที่ดี ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราพยายามทำอยู่ นะครับ ซึ่ง การทำเนี่ยเคยเช็คและเคยดูไปดูงานหลายหลายหลายประเทศ โดยเฉพาะยิ่งประเทศญี่ปุ่นที่เขามีการเก็บรวบรวมขยะพวกนี้กลับมาใช้ใหม่ ให้ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ย ที่ญี่ปุ่นบอกว่าง่ายที่สิ่งที่เขาทำแล้วเกิดประสิทธิภาพสูงสุดคือ สร้าง ecosystem ของตัวเขาเองขึ้นมา คนญี่ปุ่นนั่นคือว่า เขามีวินัย เขาซื้อผลิตภัณฑ์พลาสติกไปแล้วเขาซื้อขวดขวดน้ำ พี อี ที เขาซื้ออาหารโดยใส่ถาดที่เป็นโพลีสไตรีนโฟม เมื่อใช้เสร็จแล้วท่านเชื่อไหมครับว่าโพลีสไตรีนโฟมของญี่ปุ่นเขาล้าง ล้างและเก็บไว้ เมื่อจะกลับมาช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใหม่อีกครั้งหนึ่งเขาถาดนั้นมาคืน แล้วก็ซื้ออาหารใหม่กลับไป นี่คือกระบวนการ ecosystem ที่เขาทำเป็นระบบ วันนี้สิ่งที่ทาง พี ที จี ซี พยายามทำก็คือ เราพยายามสร้างหลายโมเดลนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะนอกจากเราจะเอาขยะเข้ามา feed ในบรรดาในในโรงรีไซเคิลของเราแล้วเนี่ยเราอยากจะสร้างให้กระบวนการเก็บรวบรวมเนี่ยมันเป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้นของเมืองไทยนะครับ ในส่วนของ จี ซี ทำพยายามทดลองอยู่ใหญ่ๆ อยู่ประมาณ สองสาม โมเดลขึ้นกัน อันแรกก็คือเราเราเรามีโมเดลเรียกว่าเชียงรายโมเดลนะครับ เราไปเริ่มพัฒนาการเก็บรวบรวมขยะพวกนี้ที่เชียงของ แล้วถ้าเกิดกระบวนการการเก็บจากชาวบ้าน การใช้ challenge รวบรวมขยะมารวมเป็น center และจาก center แยก แยกแล้วส่งไปที่ศูนย์ใหญ่อีกทีหนึ่งเนี่ยมีการขยายตัวไปเรื่อยๆ จากเชียงอำเภอเชียงของเป็นอำเภออื่นๆ ทั่วเชียงราย ต่อไปถ้าเกิดเชียงรายสำเร็จ เราก็สามารถที่จะ roll out โมเดลเชียงรายออกไปสู่จังหวัดอื่นทั่วประเทศได้ หรือนอกจากเชียงรายโมเดลแล้วก็ยังร่วมมือกับ partner อีกกลุ่มหนึ่งคือ ทางด้านจังหวัด บุรีรัมย์ เราเริ่มทำนะครับความร่วมมือในการที่จะดูแลการเก็บรวบรวมขยะ จากสนามกีฬาก่อน นะครับสนามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็จะมีอะไร เขาจะมีตลาดซอกกราวในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็พยายามรวบรวมขยะที่ตลาดซอกกราวมา เพื่อจะเป็นโมเดลในการแยกในการ segregate ในการส่งเข้าสู่ hub แล้วหลังจากนั้นถ้าสำเร็จ ที่ ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ซอกกราวเราอาจจะ roll roll out ไปใช้ ทั้งจังหวัดบุรีรัมย์และสุดท้ายถ้าสำเร็จปุ๊บเราก็ใช้โมเดลนั้นต่อยอดไปสำหรับจังหวัดอื่น ๆ ด้วยเช่นกัน หรือที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าเราสร้าง ecosystem ที่ง่ายที่สุดของ พี ที จี ซี คือเราอยู่ในกลุ่มปตท ปตทมีปั๊มน้ำมันปตท จำนวนพันกว่าปั๊ม ทั่วประเทศ หากเราพัฒนาปั๊มปตทให้กลายเป็น drop points สำหรับการทิ้งขยะไม่ว่าจะเป็นขวด พี อี ที ขวดนม พี อี หรือบรรดาถุงพลาสติกทั้งหลาย และจัดระบบการแยกให้ดี จัดระบบการขนส่ง จัดระบบการ ย่อยนะฮะให้กลายเป็นชิ้นเล็กๆ ส่งกลับมาที่ไอ้ตัว Recycle Center นั่นก็น่าจะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับที่เราพยายามทำต่อไปแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยในส่วนของการพัฒนาตลาด จริงๆแล้ว Recycle Products เราสามารถนำกลับไปใช้เป็นผลิตภัณฑ์เดิมได้นะและมีคุณภาพที่ได้รับการรับรองนะครับ จริงๆแล้วในโรงของ จี ซี เนี่ยกำลังขอ อย. อยู่ เพราะเราทำสุดท้าย Recycle ออกมาเป็น Food Grades เราสามารถนำขวด Recycle กลับมาใส่น้ำได้เช่นเช่นเดิม เราสามารถนำภาชนะที่ใช้ใส่อาหารกลับมาใส่อาหารได้เช่นเดิมนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องของการพัฒนา Recycle Product นะครับ แต่เราเองเรากำลังสร้างอีกตัวหนึ่งก็คือสร้าง awareness ให้คนทั่วไปเห็นคุณค่าของขยะพลาสติกว่าสามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้ แล้วสามารถเอากลับไปใช้ใน value ที่ดีกว่าเดิมด้วย อันนั้นเราเรียกว่า upcycling product ซึ่งเป็นคำรวบรวมกันระหว่าง up values กับ recycle นะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รวบรวมผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งทาง พี ที จี ซี เองได้ร่วมทำพัฒนา upcycling product กับ partner ต่างๆ แน่นอนครับ เราทำด้วยตัวเราเองไม่ได้ เราเองเป็นผู้ผลิตเม็ดพลาสติก เราจำเป็นต้องดึงคนที่อยู่ใน value chain ของเราเนี่ยมาร่วมกันพัฒนาเกี่ยวเรื่อง upcycling product เรามีตัวอย่างของ upcycling product ที่เราทำนะครับไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ไม้เทียมจากโพลีเอทิลีนรีไซเคิลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก้าอี้นะครับที่สานมาจากบรรดาพวกถุงพลาสติกต่างๆ ที่กลับมารีไซเคิลกลับมานะครับ อันนี้ก็ทำมาจากแหและอวนที่ใช้ที่ใช้แล้ว หรือที่เป็น industrial waste นะครับ ต่อไปอันนี้ก็เช่นกันนะครับทำมาจากเศษพลาสติกของโพลีเอทิลีนนะครับ เสื้อเอาไปทอเป็นเสื้อได้นะครับ อันนี้ใส่ดีไซน์เข้าไป อันนี้มีความร่วมมือระหว่างผู้ผลิตโพลีเอทิลีน ผู้ผลิต พี อี ที แล้วก็ดีไซเนอร์นะครับ ถัดไปอันนี้เป็น พาสยาร่วมกับ จี ซี แล้วก็บรรดาผู้ผลิตเส้นใยของ พี อี ที Recycle ทั้งหลายนะครับ อันนี้เป็นทำเป็นเฟอร์นิเจอร์เชิญถัดไปครับ หลอดครับ เราเองเราพัฒนาหลอดนะครับจากกระดาษที่เหลือใช้ แล้วก็มาเคลือบไบโอพลาสติกนะครับในรูปแบบแฟชั่นต่างๆ นานานะครับ ก็หลอดนั้นก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเกี่ยวเรื่องไอ้พลาสติก waste ได้ เพราะว่าไบโอพลาสติกเราสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ เดี๋ยวผมจะกล่าวถึงไบโอพลาสติกอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นบรรดาพวก bubble ที่เราหลอดใช้แล้วเข้ามาอยู่ในถุงเพื่อจะใช้เป็นไอ้ตัว cushion ในการขนส่งของต่างๆเพราะเราเชื่อว่าวันนี้การขนส่งสินค้าทางไปรษณีย์ได้รับความนิยมมากขึ้นมากขึ้นทุกทีนะครับ แล้วก็นี่ก็คือกิจกรรมที่เราช่วยกันเก็บขยะทะเลมาเพื่อมาพัฒนาเป็นสินค้า upcycling ต่างๆครับ ต่อไปครับ เมื่อเราจบเรื่องไอ้ตัว circular economy หรือ recycle เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูให้ดี reduce reuse recycle เราพยายามลด เราพยายามใช้ซ้ำ เราพยายาม recycle มัน แต่บาง applications ไปใช้ซ้ำไม่ดี ยกเลิกการใช้ก็ไม่ได้ หรือ recycle ก็ไม่เกิดประสิทธิผลมากมายนัก ยกตัวอย่างเช่น เราบอกว่าให้เลิกใช้ถุงพลาสติกเนาะแต่เราจะซื้อของในร้านสะดวกซื้อซื้อขนมจีบ ใส่น้ำจิ้ม แล้วใส่ถุงกระดาษหรือใส่ถุงผ้า มันคงเป็นไปไม่ได้มั้ง ผลิตภัณฑ์บางประเภทจำเป็นต้องอาศัยพลาสติกเป็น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 ถุงเป็นเป็นเป็น packaging นะครับ พี ที จี ซี จึงได้พัฒนาทางด้านผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่าไบโอพลาสติกขึ้นมานะครับไบโอพลาสติกในที่นี้คือผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติพืชนะครับไบโอพลาสติกแยกแยกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มที่สามารถ compostable อีกกลุ่มหนึ่งคือ non compostable ในส่วน จี ซี รับผิดชอบและทำนะครับ เราทำจากวัตถุดิบธรรมชาติ และมันจำเป็นต้องมีความสามารถในการที่จะเป็น compostable ด้วยนะครับ วันนี้ จี ซี เองเป็น co-owner กันแล้วกันฮะผมชื่อว่าเชื่อว่าเป็นใช้ชื่อว่าเป็น co-owner เพราะว่าเราไม่ได้พัฒนาเทคโนโลยีพวกนี้ด้วยเราเอง แต่เราเป็นเจ้าของมัน เรา joint venture กับบริษัทที่ทำไบโอพลาสติกทำมาจากข้าวโพดน้ำตาลทำมาจากน้ำตาล สายพวกนี้คือสายที่ทำไบโอพลาสติกมาจากน้ำตาลทั้งนั้น อันแรกเรียกว่า พี แอล เอ Polylactic Acid นะครับ อันนี้โรงงานอยู่ที่แบลร์เนบราสกาประเทศสหรัฐอเมริกา เป็น joint venture นะครับ ส่วนใหญ่แล้วคุณลักษณะของ พี แอล เอ คือจะใส ๆ เหมือนขวดเหมือนขวดน้ำนะครับ หรือจะใส ๆ เหมือนแก้วแก้วเย็นที่เราทานกาแฟกันนะครับไบโอพลาสติกอีกตัวหนึ่งก็คือ พี บี เอส Polybutylene Succinates อันนี้โรงงานอยู่เมืองไทยนะครับ เป็น joint venture ระหว่าง พี ที ที จี ซี กับ Mitsubishi Chemicals จากประเทศญี่ปุ่น เพียงแต่ว่าตัวข้างบนนะ พี แอล เอ ทั้งโรงงานผลิตทุกอย่างที่ผลิต polylactic acid เนี่ยอยู่ที่อเมริกา ต้องนำเข้า พี แอล เอ เม็ดพลาสติกประเภท พี แอล เอ เข้ามาที่เมืองไทย ส่วน พี บี เอส แม้ว่าโรงงาน พี บี เอส อยู่เมืองไทย แต่ raw material ที่เขาใช้น้ำตาลเป็นตัวหมักและออกมาเป็นไอ้ตัวต้นทางหรือไอ้ตัว succinic acid เนี่ยโรงงาน succinic acid อยู่ที่ประเทศแคนาดาทำเสร็จแล้วต้องเอา succinic acid มาทำ polymerization ให้เป็น พี บี เอส ในประเทศไทย จะสังเกตว่าวันนี้ การผลิตไบโอพลาสติกจากผลิตภัณฑ์เกษตร มันยังแพงอยู่ แพงอยู่เนื่องจากไอ้ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยต้นทุนในด้านทาง agriculture แพงกว่าปิโตรเลียมอยู่แล้วนะครับ อันที่สอง logistic cost แพงนะครับ แต่ข้อดีของเขาทั้งสองตัวคือเขา compose ได้ ผมฝากพวกเราทุกคนนิดหนึ่งว่าอย่าอย่าสับสนคำว่า bio compostable กับ biodegradable ไม่เหมือนกันนะครับ biodegrades บางครั้งเขาย่อยสลาย degrades จนทั้งเรามองไม่เห็นตัวพลาสติก แต่ในความเป็นจริงแล้วยังมีไมโครพลาสติกอยู่ตามพื้นดินเต็มไปหมดเลย อันนั้นไม่ถือว่าเป็นเรื่องการย่อยสลายที่ดีนะครับ สิ่งที่ควรจะต้องให้ความสนใจคือ bio compostable เพราะว่าเขาสามารถ compose กลับไปเป็นดินกลับไปเป็นคาร์บอนนะครับ สิ่งที่เราทำสองตัวนี้คือ compose กลับไปเป็นดินและเป็นคาร์บอนได้ครับ ปัญหาคือแพง พี แอล เอ เนี่ยแพงกว่าเม็ดพลาสติกธรรมดาประมาณ สอง เท่า พี บี เอส เนี่ยแพงกว่าเม็ดพลาสติกธรรมดาประมาณ สี่ เท่านะครับ ปัญหาคือตอนนี้เราก็พยายามที่จะดำเนินการเพื่อลดต้นทุนต่างๆ ลงมาเยอะแยะนะครับเพียงแต่ว่าข้อดีของเขาคือแอปพลิเคชันอาจจะไม่เหมือนกัน เมื่อกี้ผมพูดข้ามไปนิดหนึ่ง พี แอล เอ นี่ใสๆ พี บี เอส เนี่ยมีความนุ่มมาก นั้นเหมาะสมแอปพลิเคชันที่เหมาะสมเขาคืออะไร ไปเคลือบบรรดา packaging ที่ทำมาจากกระดาษและเคลือบด้วยพลาสติก ปกติกระดาษเคลือบพลาสติก ถึงเวลาพลาสติกจะไม่ย่อยสลาย แต่กระดาษเคลือบพลาสติกประเภท พี บี เอส เนี่ยจะจะย่อยสลายไปด้วยกันนะครับ ถัดไปครับ นี่คือสิ่งที่ทาง พี ที จี ซี กำลังทำอยู่วันนี้ เมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้ว เมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วว่าเรานำวัตถุดิบมาจากต่างประเทศ บางทีเราก็นำเม็ดพลาสติกมาจากต่างประเทศเลย ประเทศไทยเป็นประเทศที่แม้ว่าเราไม่ได้ปลูกข้าวโพดเหมือนประเทศสหรัฐอเมริกา แต่เราปลูกอ้อย เรามีน้ำตาลเยอะนะครับไบโอพลาสติกพวกนี้อย่างที่บอกแล้วมันเป็นสายน้ำตาล เรากำลังพัฒนาเชื้อแปลงนิดหนึ่งที่เขาเคยที่เขาเคยใช้ไอ้ตัวน้ำตาลจากข้าวโพดเป็นวัตถุดิบเนี่ยพยายามแปลงให้เขามารับน้ำตาลจากอ้อยให้เป็นวัตถุดิบให้ได้นะครับ ซึ่งวันนี้เรากำลังจะสร้างเรียกว่า Bio Refinery ที่จังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกับ partner เราอีกคนหนึ่ง พี ที จี ซี เองเป็นผู้ผลิตปิโตรเลียมปิโตรเคมี เราไม่เก่งเรื่องปลูกอ้อย ดังนั้นเราก็ต้องพัฒนาหา partner ที่เขาเก่งเรื่องปลูกอ้อยนั่นคือคนที่ทำโรงน้ำตาลมาก่อนนั่นเองนะครับ วันนี้กำลังจะทำแล้วที่ที่ที่นครสวรรค์ สิ่งที่เป็น feedstock ก็คืออ้อยนะครับ สิ่งที่เราจะทำมี สอง ประเภทคือ biofuels นะครับซึ่งจะขึ้นเฟสหนึ่งในเร็วๆวันนี้ นั่นก็คือว่า biofuel ก็คือผลิตเอทานอลมาผสมกับแก๊สโซลีนให้กลายเป็น แก๊สโซฮอล์ที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นเอง ส่วนเฟสที่สองเนี่ยกำลังจะเริ่มนำ พี แอล เอ จากอเมริกามาลง plant สองที่ประเทศไทย นะครับ พี แอล เอ ตอนนี้ plant หนึ่งที่เรามีอยู่ที่สหรัฐอเมริกานั้น capacity แสนห้าหมื่นตันต่อปี เต็มกำลังผลิตแล้วครับ ไม่พอครับจำเป็นต้องมีการขยายนะครับ เรากำลังศึกษาในการที่นำเอาไอ้ตัว succinic acid ที่เรานำเข้าจากประเทศแคนาดามาผลิตเป็น พี บี เอส ในเมืองไทยเนี่ยมาผลิตที่ไอ้ตัว biorefinery แห่งนี้นะครับกำลังศึกษาเรื่องเทคโนโลยี verification กันอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเชื้อที่เคยรับประทานเคยกินไอ้ตัว กลูโคส ซึ่งน้ำเป็นน้ำตาลข้าวโพด มากินซูโครสซึ่งเป็นน้ำตาลจากอ้อยนะครับซึ่งวันนี้ใน lab scale ใน bench scale เริ่มประสบความสำเร็จแล้ว ต่อไปข้างหน้าถ้า bench scale ได้รับการ proven เราก็จะขึ้นเป็น commercial scale ต่อไปนะครับถัดไปครับ ปัญหาที่ผมบอกไปแล้วว่า bioplastic ความยากของมันก็คือ cost กับ values สี่เท่า พี บี เอส แพงกว่าเม็ดพลาสติกทั่วไป สอง เท่า พี แอล เอ ที่แพงกว่าเม็ดพลาสติกทั่วไปทำยังไงจะให้มันถูกลง ผมว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่พยายามทำกันอยู่วันนี้ก็คือว่าถ้าเราสามารถเพิ่ม volume ของการใช้ไบโอพลาสติกในประเทศไทยได้ เมื่อ volume เยอะขึ้น economy of scale ดีขึ้น ต้นทุนการผลิตและ loss ต่างๆ น้อยลง learning curve ในการผลิตดีขึ้น ก็น่าจะทำให้หนึ่ง step แรก ราคาของการผลิตไบโอพลาสติก bio container ถูกลงนะครับ อันที่สองในเมื่อ logistic cost มันไกล ต้องนำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาบ้างนำเข้ามาจากแคนาดาบ้าง ก็มาทำในเมืองไทย เราก็สามารถลด logistic cost ได้ และอันที่ สาม ก็คือถ้าเราสามารถใช้ประโยชน์ จากผลิตภัณฑ์เกษตรเกษตรกรรมในบ้านเราจากอ้อยที่มีอยู่ล้นเหลือเลยส่งออกมหาศาลเนี่ย มาพัฒนาเป็นไอตัววัตถุดิบต้นทางสำหรับไบโอพลาสติกเนี่ยก็สามารถที่จะลด cost ได้อีกตัวหนึ่ง และที่สำคัญครับ อยากให้คิดฝากพวกเราคิดไว้เลยนะเพอเอิญมันไม่เห็น รูปมันเห็นไม่ชัด เมื่อกี้บอกไว้แล้วว่า ไบโอพลาสติกตามมาตรฐานอุตสาหกรรมเนี่ยที่ที่ต่างประเทศเขาใช้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะได้ certify ของเขาแล้วเนี่ยมันต้องเข้ามาตรฐานคือต้องย่อยสลายภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ให้ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายใต้อุณหภูมิ สามสิบ องศาซี อันนั้นจะถือว่าเป็น Home Compostable นะครับหรืออีกประเภทหนึ่งต้องย่อยสลายภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาซีอันนั้นคือ Industrial Compostables คำถามคือ ถ้ามัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แล้วราคามัน สี่ เท่า แล้วมันขายไม่ได้ แล้วถ้าเกิดพลาสติกจริงๆ เขาใช้เวลาย่อยสลายเนี่ย สี่ร้อย ปี ทำไมผมต้องหดจาก สี่ร้อย ปีมาเหลือ ร้อยแปดสิบ วันนะ สี่ร้อย ปีลงมาเหลือ สอง ปีได้ไหม ก็คือพยายาม bring cost กับ values ลงมาให้มันเจอกันให้ได้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นได้นะครับ ออกมาตรฐานใหม่ เราก็สามารถที่จะลด cost มันลงมาได้ ซึ่งวันนี้สิ่งที่ พี ที จี ซี กำลังทำอยู่นะครับ ก็คือจะออกมาตรฐานในรูปเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นโลโก้ที่เรียกว่า จี ซี Compostable Logo นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยถ้าเกิดเราออกสู่ตลาดแล้วเนี่ยมันจะมีโลโก้ที่เขียนว่า จี ซี Compostable ตรงนี้นะครับ ในผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่มี จี ซี Compostable Logo เขียนอยู่เนี่ยผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยเรารับประกันว่าเขาจะย่อยสลายภายใน สอง ปีนะครับนี่คือสิ่งที่เราพยายามพัฒนาอย่างน้อยก็ใช้ในตลาดประเทศไทยก่อนนะครับส่วนใครต้องการได้ international standard อันนี้เดี๋ยวก็ทำอีกเกรดหนึ่งเสนอไป อันนี้ก็น่าจะทำให้ทุกอย่างมันเป็นไปได้ ราคาถูกลง ราคาถูกลงคนใช้เยอะขึ้น คนใช้เยอะขึ้น economy of scale มากขึ้นนะครับอะไรต่างๆ เหล่านี้ครับก็อันนี้เป็นเรื่องราวที่ทาง พี ที จี ซี ทำเกี่ยวกับเรื่องไม่ว่าจะเป็น Bio ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Circular ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Green นะครับมาเล่าสู่กันฟังในระยะเวลาที่ค่อนข้างจำกัดมากเลย ยี่สิบ นาทีครับขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณปฏิภาณมากนะครับ มีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมถามเองพอดีบ้านอยู่ใกล้ ใกล้ปตทฮะคือเห็นภาพรวมของของ บี ซี จี เนี่ยจะเป็น economy ใหม่ของประเทศไทยเป็น engine ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
ทีนี้ถ้าเกิดมองในส่วนของปตทอย่างเดียวเนี่ยมันจะ constitute ประมาณ account กี่เปอร์เซ็นต์ของสัดส่วนรายได้ด้วยในอนาคต แล้วจะเกิดการจ้างงานไงไหมครับในอนาคตครับ
โอ้โห จริง ๆ ตอนนี้ต้องยอมรับ <laughs> ถ้ามองในกลุ่มปตทเนี่ยธุรกิจปตทใหญ่มากนะครับ แล้วก็เกิดย่อยมาจากกลุ่มปตทเป็นกลุ่มของ พี ที ที จี ซี ก็ยังใหญ่มากอยู่เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองถึงเรื่องไอ้ตัว Bio Economy ตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบเป็นสัดส่วนเนี่ยคงสัดส่วนคงไม่เยอะหรอกครับ เพียงแต่ว่าเราเองเรามองว่าถ้าเราเป็นคนที่กระตุ้นให้เกิดการใช้ให้ไบโอพลาสติกมันเกิดการใช้ขึ้นในประเทศไทยในโลก แล้วมันก่อให้เกิดการพัฒนาไอ้ผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ ขึ้นมา แล้วต่อไปคนก็สามารถที่จะดำเนินการในเรื่องเกี่ยวเรื่อง circular economy หรือ bio complex biorefinery ได้แบบเราเนี่ยมากขึ้นก็จะทำให้การพัฒนาเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยดีขึ้นนะครับ ก็ทุกคนก็ให้ความทุกคนเนี่ยมันเป็น ดี เอ็น เอ อยู่แล้วนะครับ เรื่อง circular economy เรื่องการแยกขยะ เรื่องการดูแลเกี่ยวเรื่องการหาตัว upcycling product มาพัฒนานะครับก็ทุกคนให้ความสนับสนุนค่อนข้างดีเรื่องเรื่องนี้จริง ๆ แล้วผมว่าไม่ใช่แค่พนักงานของ พี ที จี ซี เอง ก็เป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนหลาย ๆ คนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องไอ้ตัวขยะอะไรต่างๆ แล้วก็ผลิตภัณฑ์รีไซเคิลครับ